การหายตัวไปของ Jun Kazama นะครับแม่ของจินเนี่ยทำให้จินคาซามะเนี่ยได้ออกฝึกฝน แล้วก็ไปต่อสู้เพื่อที่จะล้างแค้นให้กับแม่ของตัวเองครับหลังจากที่โอเกอร์นั้นได้ปรากฏตัวมาอยู่ที่เกาะยาคุชิมะเสร็จแล้วก็มีการปะทะกันระหว่างจินกับโอเกอร์ครับซึ่งในตอนนั้น Jun Kazama ได้ถ่วงเวลาให้ลูกของตัวเองหนีออกไปได้ครับแต่ว่าจินคิดว่าแม่ของตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วครับแล้วก็เริ่มออกเดินทางไปที่โตเกียวครับเพื่อไปตามหาเฮฮาชิมิชิมะแล้วก็จะเป็นเหตุการณ์ในเรื่อง Tekken ภาคที่ 3 ครับทำให้ผู้เล่นหลายคนนะครับก็ตีความได้ว่า Jun Kazama เนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปตั้งแต่ในเรื่องของ Tekken ภาคที่ 3 แล้วนั่นเอง แต่ก็ได้มีการปรากฏตัวของเธอในเกม Tekken Tag Tournament นะครับทั้งภาคที่ 1 แล้วก็ภาคที่ 2 เลยครับที่เธอจะปรากฏตัวมาในรูปแบบของ 2 ตัวละครครับนั่นคือคาซามะจุนที่เป็นร่างปกติครับแล้วก็ร่างอีกร่างหนึ่งที่เหมือนจะเป็นจิตสำนึกของเธอที่กลายเป็น Devil ครับนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าอันโนนั่นเอง ซึ่งถ้าเราตีความกันจริงๆแล้วตัวในเรื่องของ Tekken Tag Tournament ทั้ง 2 ภาคเนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องไทม์ไลน์ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องภาคหลักเลยนะครับเป็นแค่ What if หรือว่าเนื้อเรื่องที่ต่างออกไปจากไทม์ไลน์อื่นนะครับที่ทางทีมงานนั้นได้สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนำมาเล่นเกมกันนั่นเองนะครับนั่นว่าประวัติของ Jun Kazama อย่างแท้จริงเนี่ยเธอเติบโตที่เกาะที่ธรรมชาติที่สุดอย่างยาคุชิมะนะครับแล้วเธอก็ได้ทำการเรียนศิลปะการต่อสู้สไตล์ของคาซามะนะครับซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สืบทอดกันมาของตระกูลคาซามะครับซึ่งได้สวมทั้งจิตวิญญาณและความแข็งแกร่งในตัวของเธอนะครับจนเธอเนี่ยได้เดินทางไปที่โตเกียวครับในขณะที่เธอได้เดินทางไปเธอก็ได้พบกับจิตสัมผัสบางอย่างนะครับที่เธอสามารถเห็นถึงสิ่งที่เป็นเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายได้ ซึ่งเป็นการฝึกฝนที่เธอได้เรียนรู้กับธรรมชาติมานานช้านานนะครับโดยตอนที่เธอได้เข้าไปร่วมศึกกำปั้นเหล็กหรือว่า The King of Iron Fist ภาคที่ 2 เนี่ยเกิดจากที่คาซามะจุนนะครับได้รู้ว่าคาซึยะมิชิมะเนี่ยในตอนนั้นได้สัมผัสถึงพลัง Devil ที่มีความรู้สึกแปลกๆนะครับทำให้เธอนั้นเนี่ยเหมือนจะหยุดยั้งตัวคาซึยะครับให้กลายเป็นคนปกติครับซึ่งแน่นอนว่าการแข่งขันในครั้งนี้ทำให้คาซึยะกับจุนคาซามะเนี่ยได้สนิทกันนะครับแล้วก็หลงรักกันและก็ตั้งท้องขึ้นมานะครับหลังจากนั้นคาซามะจุนก็หยุดการต่อสู้ครับแล้วก็ไปอยู่ที่เกาะยาคุชิมะเหมือนเดิมครับในระหว่างนั้นเนี่ยคาซึยะก็เผชิญหน้ากับเฮฮาชิมิชิมะแต่ก็พ่ายแพ้ครับคาซึยะโดนโยนลงไปสู่ปล่องภูเขาไฟนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเวลาต่อมา Jun Kazama นะครับที่ตั้งท้องกับคาซึยะก็ได้ออกลูกมาเป็นจินคาซามะครับและเธอก็เลี้ยงดูลูกของตัวเองแล้วก็ให้ฝึกศิลปะการต่อสู้แบบสไตล์คาซามะนะครับและแน่นอนว่าจากนั้นเหตุการณ์ก็จะผ่านไปเป็นเวลาเกือบ 15 ปีครับจุนก็สัมผัสได้ว่ามีสิ่งชั่วร้ายบางอย่างที่ปรากฏตัวมา อยู่ที่เกาะยาคุชิมะนะครับนั่นคือโอเกอร์ครับที่ได้บุกเข้ามาทำร้ายจินแล้วก็ Jun Kazama ในช่วงเวลาที่อยู่ที่เกาะยาคุชิมะครับในระหว่างนั้นเนี่ยจุนก็บอกให้จินเนี่ยหนีออกไปนะครับแล้วก็ในช่วงเวลานั้นเนี่ยโอเกอร์นะครับก็ได้ต่อสู้กับจุนแทนครับจุนก็เลยหลอกล่อให้โอเกอร์นะครับไปอยู่ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นต้นไม้ของตระกูลคาซามะครับที่อยู่กันมาช้านานครับแล้วก็ทำการต่อสู้จัดการโอเกอร์จนมันเนี่ยหายไปเลยนะครับในจังหวะนั้นเนี่ยจุนเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตนะครับแต่กลายเป็นว่าใน cutscene ของ Tekken 8 มีการเปิดเผยว่าเธอได้หลับไหลนะครับจากเพลงกล่อมเด็กของตระกูลคาซามะครับ
ジン、逃げて！けれどジンは私を守るためオーガに挑み、倒されてしまった。せめてジンだけでも。私は一縷の望みにかけ、オーガをある場所へ誘導しました。そこは風間家に伝わる神秘の聖域。その聖なる力を借りた私は、かろうじてオーガを退けたのです。この歌は。深い傷を負った私の耳に聞こえてきたのは、風間の子守歌。不思議な力に導かれ、私は古の祭壇で眠りにつきました。まだ私は、ジン、和也さん。
เธอหลับไหลเป็นเวลาเกือบ 7 ปีครับนับตั้งแต่ตัวเนื้อเรื่องของ Tekken ภาคที่ 3 ครับเสร็จแล้วเธอก็หลับมาจนถึงภาคที่ 8 เลยนะครับหลังจากที่จินคาซามะเนี่ยได้เดินทางกลับมาในเนื้อเรื่องของภาคที่ 8 นะครับที่เกาะยาคุชิมะแล้วก็เหมือนกับจะได้พูดคุยกับ Jun Kazama ครับหรือว่าแม่ของตัวเองนั่นเองเพื่อที่จะ ปลุกหนทางในการที่จะช่วยเหลือ คาซึยะมิชิมะนั่นเองนั่นก็คือการที่จะดึงเอาพลังอย่างแองเจิลที่อยู่ในร่างกายของจินนะครับที่ต้องใช้พลังของจุนด้วยนะครับแล้วก็ต้องการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจิตใจของจินเองด้วยนะครับทำให้เหตุการณ์นี้เราก็จะได้เห็นตัวละครอย่าง Jun Kazama จะกลับมาโลดแล่นในส่วนของตัวเนื้อเรื่องของภาคที่ 9 ต่อไปด้วยครับซึ่งในฉาก End Credit ของ Tekken ภาคที่ 8 นะครับคาซึยะได้พ่ายแพ้ต่อจินคาซามะนะครับพลัง Devil แล้วก็พลัง Angel ของจินแล้วก็คาซึยะได้หายไปเรียบร้อยครับตอนนี้คาซึยะนั้นได้นอนสลบลงอยู่ตรงที่ภูเขาครับแต่ว่าในเหตุการณ์นั้นเองตัวของคาซามะจุนก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับอย่างที่เราได้เห็นไปในตัวเนื้อเรื่องหลักนะครับเป็นการประติดประต่ออย่างชัดเจนเลยว่าตอนนี้ Jun Kazama ได้เดินทางมาหาคาซึยะโดยตรงนะครับหลังจากที่เธอนั้นได้หลับไหลแล้วก็ตื่นขึ้นมาครับและนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าตัวละคร Jun Kazama นั้นรอดตายจากเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องภาคหลักอย่างสมบูรณ์นะครับและเธอน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญในเกมภาคที่ 9 ด้วยซึ่งคาดเดาว่าตัวละครอย่างคาซึยะที่ได้เจอหน้ากับคาซามะจุนเนี่ยอาจจะเป็นตัวกุญแจหลักสำคัญเลยนะครับที่อาจจะเป็นตัวในการต่อกรกับบอสตัวใหม่หรือว่าศัตรูตัวใหม่ที่จะเป็นปีศาจในร่างของเรนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์นี้จะต้องมารอดูกันต่อไปว่าตัวของคาซามะจุนนั้นที่มีเป้าหมายต้องการที่จะกำจัด Devil หรือว่าพลังมารออกไปจากโลกใบนี้นะครับคิดว่าน่าจะต้องใช้การร่วมมือกันระหว่างคาซึยะครับแล้วก็แน่นอนว่าหลังจากที่คาซามะจุนปรากฏตัวออกมาการเจรจากันระหว่างตัวของลูกแล้วก็พ่อน่าจะมีการพูดคุยกันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องมีการต่อยกันซะก่อนนะครับถึงจะสามารถเข้ามาพูดคุยกันง่ายขึ้นนั่นเองซึ่งมันก็ผนวกกับไอ้ความฝันที่คาซามะจุนเคยฝันเอาไว้นะครับว่าการที่พ่อกับลูกมาทะเลาะกันแล้วก็มีคุณแม่มาห้ามเนี่ยอาจจะเป็นการสื่อว่าในภาคต่อไปเนี่ยการที่พ่อลูกจะหยุดตีกันได้เนี่ยจะต้องมีแม่คอยห้ามนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นในส่วนของการตีความจากผมนะครับโดยรวมผมคิดว่าตัวละครคาซามะจุนที่เป็นเนื้อเรื่องในเหตุการณ์ภาค 1 ถึงภาคที่ 8 เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์หลักนะครับที่ตัวละครของจุนเนี่ยได้หลับไหลจริงๆครับส่วนในตัวเนื้อเรื่อง Tekken Tag Tournament เนี่ยมันเหมือนกับจะเป็นไทม์ไลน์ฝั่งตรงข้ามครับที่ตัวละครอันโนปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งเป็นร่างปีศาจของตัวคาซามะจุนเองนะครับที่ถ้าสมมติว่าตัวคาซามะจุนเนี่ยดำดิ่งไปสู่ความมืดมิดนะครับเธอก็จะกลายเป็นแบบตัวอันโนที่เราเห็นกันในเกม 2 ภาคหลักนั่นเองนะครับซึ่งเราต้องยอมรับกันก่อนว่าตัว Tekken Tag เนี่ยมันเป็นไทม์ไลน์ที่ทางทีมพัฒนาเนี่ยน่าจะเป็นการตีความเหมือนกับเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะครับซึ่งมันน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องหลักแน่นอนนะครับนั่นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้ครับผมสรุป confirm แล้วตัวละครคาซามะจุนรอดตายนะครับถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับที่เราจะได้เห็นตัวละครนี้มาโลดแล่นในเกมภาคต่อไปด้วยนั่นเองนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรลองคอมเมนต์กันดูครับฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยกันนะครับแล้วก็สามารถย้อนกลับไปดูประวัติของเรนะได้ครับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ
<laughs> 俺は全てを手に入れる。 <laughs>